คะ นะหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยของป.2 นะคะ เล่มนี้นะคะ เปิดเข้าไปหน้าที่ 67 เห็นไหมคะ หน้า 67 เรามาดูคำในมาตรากน มาตรากนคือคำที่มีนอหนูยอผู้หญิงนอเณรรอเรือลอลิงรอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะซึ่งออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะทีนี้ให้หนูเปิดเข้าไปหน้า 68 เห็นไหมคะ หน้า 68 นะ อันนี้ให้อ่าน การอ่านแจกรูปสะกดคำเห็นไหมการอ่านสะกดคำเห็นไหมคะดอเออนอเดินรอเอนอเล่นไม่เอกเล่นเดินเล่น เบิกบานบอเออกอเบิกบออานอบาน เบิกบาน แล้วให้นักเรียนอ่านมาถึงนี่เลยนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองเซ็นด้วย ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้นะคำพื้นฐานนะฝึกอ่านทอเอียนอเทียนขอไอไขเทียนไขชออนอชอนไม่โทช้อนเห็นไหมคะพออินอพินดออวงงอดวงจออานอจันดวงจันนะวออารอวานนะปลออาปาตออาตะพอเอียนอเพียนปาตะเพียนพออุลผลรอละมอยไม้ไม่โทไม้ผลไม้นะคะทออะทะหออารอหารทหารพออากอภาคพอเอียรอเพียรภาคเพียรรอเอนอเลนไม่เอกเล่นกอโอรอกลนะให้นักเรียนฝึกอ่านนะฝึกอ่านคำแล้วก็อ่านในสี่เหลี่ยมนี้ด้วย อ่านเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็น อ่านกี่รอบนะ3รอบนะคะ และผู้ปกครองเซ็นตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เราฝึกอ่านให้ได้นะคะนะแล้วก็เปิดหน้าต่อไป มาดูความหมายเห็นไหมคะ ความหมายของคำเกสรหมายถึงส่วนในของดอกไม้โดยมากเป็นเส้นๆเห็นไหมคะ ความหมายของคำนะตามนี้เลยนะแล้วก็มาอ่านบทร้อยกองนะอ่านบทร้อยกองให้ผู้ปกครองเซ็นด้วยนะคะ ในชั่วโมงหน้า เราจะได้ทำแบบฝึกหัดมาตรากนกันนะคะ